ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับอ่าวันนี้ก็มากับลุงช่างใหญ่นะครับมา ซื้อกระเบื้องนะครับซื้อกระเบื้อง ซื้อกระเบื้องแล้วก็เหล็กเส้นนะครับ ตัวนี้ลุงช่างนะครับกำลังเข้าไป ติดต่อนะครับ ทางในร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด สิริธรรมโฮมช็อปนะครับ มา ซื้อกระเบื้องแล้วก็ เหล็กเส้นนะครับ ตอนนี้ ลุงช่างใหญ่ก็กำลัง เข้าไปที่ นะครับข้างในนะครับข้างในร้านนะครับ ยังไม่ออกมาส่วนรถก็จะ รออยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรถหมวดพื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ก็เอาเหล็กขึ้นแล้วนะครับ เหล็กกระเบื้อง กระเบื้องสองกล่องนะครับกระเบื้อง กระเบื้องหกกล่อง ยาแนวอีกสอง
เขาบ่มีน้ำก็ตาให้แต่น้ำแห้งอยู่ดิ
แค่เร็วก็ติดเร็วนั่นแหละ
ใช่
เนาะ เดี๋ยวนักหลาย เอาไปทางไหนเพื่อนเราจะเห็นแล้ว
โอ้มาแล้วนะมาแล้ว ป๋าป๋ามาแล้วป๋า เต็มหลังรถเลย
สีแดงบ่ ให้อุบลบ่ ร้านก๋วยเตี๋ยว
ฮะ มาเที่ยวเขาปะ
เดี๋ยวล่ะ
รุ่นนี้ล่ะสีนี้เลย
แม่นเลยหรอก
ไว้ใส่สั่ง เมื่อนั้นเราว่ามี
โอ้สกายวอล์ก
เหยียบ
ย่านเหยียบสกายวอล์กแตกอยู่เลย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็มาที่ ศาลา หอพระนะครับ ตัวนี้ก็ช่างมาตั้งแต่เช้านะครับ นะครับมาทำก่อนแต่เช้านะครับวันนี้ ตัวนี้ก็ จะตัดกอบอนะครับกระเบื้องนะครับ นี่นะครับจะตัดกระเบื้อง อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องด้านข้างกระเบื้องด้านใน แล้วกระเบื้อง กระเบื้องพื้น นะครับหอพระนะครับ อันนี้ก็หน้าตานะครับหน้าตา หน้าตาศาลา นะครับพระพุทธรูป นี่นะครับหน้าตาศาลาพระพุทธรูป พระพุทธรูปนะครับที่มาประดิษฐานณศาลาหอพระพุทธรูป ก็มาแล้วจำนวนสามองค์นะครับ องค์ใหญ่องค์พระประธานนะครับก็คือ พระพุทธรูปปาง ประธานพร สีขาวนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปปาง ปราบมาร แล้วก็ถัดมานะครับองค์ดำ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับปาง จักรพรรดินะครับ ก็มาประดิษฐาน อยู่ที่ นะครับหอ ศาลาหอพระพุทธรูปนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ ช่างก็มาเก็บงานนะครับตัวนี้มาเก็บงาน นะครับยังเหลืองานอยู่นิดเดียวนะครับงานนิดเดียว นี่นะครับ ก็จะเหลืองานอยู่นิดเดียว
ตองครับ ครับสวัสดีครับทุกคน